สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับ ของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นไลน์ TE สามเจ็ด นะครับชุดที่สอง นะครับแต่มันมีความพิเศษตรงที่ล้อตัวนี้เป็นล้อสเปคของนิสสัน Navara นะครับตัวนี้นะนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับหกรู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม คุณใส่ Navara หรือ Terra ได้เลย นะครับรถนิสสัน Navara และ Terra ไม่สามารถใส่ล้อร่วมกับรถรุ่นอื่นได้นะครับเพราะว่าหกรูของเขามันเป็นหกรูเล็กลง นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดกว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบห้านะครับพอดีเลขมันไม่ชัดนะครับอันนี้นะครับยี่สิบห้านะ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับล้อตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งล้อนะครับที่เป็นงานเทียบทั่วไปนะครับก็ใส่ได้ นะครับด้วยขนาดความกว้างและหน้าตาผมบอกได้เลยล้อตัวนี้ใส่รถตัวเตี้ยมานะครับเอาไปใส่ยางแก้มเตี้ยหน้ากว้างๆเนี่ยวิ่งได้เลยนะครับสวยๆเหมือนดีแม็กเลย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ